ไปต่อกันที่จังหวัดเลยนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะ มอบหนังสือสารานุกรมไทยฉบับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่ม สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทาน แก่สถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเชิญหนังสือสารานุกรมไทยฉบับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเล่มที่ สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทาน วางบนพานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นค่ะ ผู้บริหารผู้แทนสถานศึกษาเข้ารับหนังสือสารานุกรมไทยฉบับเยาวชน เล่มที่ สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทานค่ะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจัดพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ สิบสี่ ฉบับพระราชทานในวันนี้ซึ่งจะทำให้ทั้งผู้ปกครองครูอาจารย์เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสแสวงหาองค์ความรู้ที่แตกต่างหลากหลายต่อไป พร้อมกันนี้ได้จัดนิทรรศการเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสร้างการตื่นรู้เกี่ยวกับพระราชดำริพระราชดำรัสความเป็นมาตลอดจนคุณค่าของสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเพื่อให้เยาวชนไทยตลอดจนประชาชนทั่วไปได้นำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและก็ส่วนรวมต่อไปครับ